พี่ครับ พี่มาดูหิมะอีกแล้ว
เย็นมือเย็นแข็งเลยเย็นแข็ง
ไปแล้วปุ๋มไป
พี่เดินไม่ได้
ปุ๋มไม่พอแล้ว
เดี๋ยวดีทำไมฉันถ่ายคลิปทีไรเธอจะต้องมาไปแล้วไปแล้ว
มันเย็นปุ๋ม เย็นมากๆเดี๋ยวพี่ไม่สบาย
เดี๋ยวดิ โอ้ยพี่ไม่เป็นไรหรอก ดูสิดูพี่ปีสิ
ชุดมันโห
พี่เดินไหนมาลูก พี่ปี ดูดิพี่ปีเขาเล่นอะไรกัน
พอแล้วไปโอ้ปุ๋มหลบ
ระวัง สไลด์ลง
That's okay.
สวย
ที่เอามั่งไหม
พี่เดินนี่ลูกเดินนี้
คลิปเหรอถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่ พี่เดินสิครับ
สไลด์ลงมาจากข้างบนระวัง
เดินเดินเดิน
แล้วจันยิ้มมันยิ้มข้างเดียวตามีดาวดวงเดียวมีดวงมันเดียว
พี่เดินนี่ลูก เดินดิ
เดินทำไมล่ะ วิดีโอเหรอ
เดินได้ป่ะเออ เดินเดินเดิน
พอละพอละไปแล้วผมไป
เดี๋ยวดิ
ไอ้ผมให้พี่มานั่งนี้เด็ก
พี่ปี หนาวเปล่าลูกหนาวเปล่า เดินได้ไหมเนี่ย หนาวไหมครับ พี่ปี
Pero si tiene, por ejemplo, si tiene.
พี่ปีเซฮายเร็ว พี่ปี